สวัสดีครับน้องเอ็กจ๋า
ก็สวัสดีพี่แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านนะครับพี่พี
ครับผม
วันนี้เราอยู่กันที่ พี พี Auto Car ผมเป็นศูนย์รถยนต์มือสองคัดเกรดเอครับพี่พีเป็นรถบ้านรถเดิมรถมือเดียวป้ายแดงครับส่วนใหญ่ครับพี่พี
ว้าว สภาพดีเลยเนาะ
ต้อง
วันนี้เรามีหลักหมื่นมานำเสนอกันนะครับสถานที่ตั้งเราอยู่ไหนจ๊ะ
ใช่ อยู่ตรงถนนเรียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีหรือตรงพระรามสองใกล้ๆกันนี่ครับพี่พีแวะเวียนกันเข้ามาได้
ไม่ใกล้ ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันน้องเอ็ก
ต้อง ครับพี่พี จัดไปครับพี่
บอกเลยว่าเก้าสิบต้องไม่ควรพลาดนะครับ
แคมปิ้งคาร์รออยู่ครับผม
คันนี้นี่สุดยอดเลยเลิศสแมนแตนมากๆพี่จะบอกให้จ้าบสุดๆอ่ะงงดิงงดิไม่ทันมุกกันเลย
ครับ ถูกต้อง ครับผม <laughs> คำว่า จามนี่แทบจะไม่ทันแล้วนะพี่รุ่นผมเนี่ย
จริงๆจะบอกเด็ดดวงก็เกรงใจอ่ะ
ครับผมเจ๋งเนี่ยโอเคพี่
มาดูรถกัน วันนี้เรามี Toyota นะครับนะครับ เอฟ ซี จ๋านะครับเป็นคารีน่านะตัวนี้เนี่ยคือไม่ใช่โคโรนานะเป็นคารีน่านี่คือตัวนอกนะจ๊ะ บอกเลยว่าสวยอย่างมากๆนะครับผม คันนี้นะครับชุดแต่งเนี่ยเป็นคารีน่าทั้งคันเลยนำเข้าญี่ปุ่นบอกเลยคันนี้โอ้โหสวยจริงๆดูดิ โอ้โห เอฟ ซี จ๋า
จุดพี่
สุดยอด นี่ฮะชุดแต่งเนี่ยสวยๆเนี่ยพวกกาบกันชนนะครับพวกคิ้วพวกเนี้ยจะมาที่ญี่ปุ่นเลยนะครับนี่ด้วยนี่ด้วยนะครับแล้วก็ ฝากระโปรงตัวนอกเลยนะจ๊ะผม คันนี้ภาษี สองห้าหกเจ็ดการสวยๆเลย
ยาวครับพี่
เมื่อกี้มีอะไรนะข้างหลัง
กันศาสตร์ครับพี่
การสาดไปนะครับ
ตัวนอกครับพี่ ของไทยเราไม่มีนะ
สุดยอดครับนี่ตัวนี้มาดูกันโอ้โหจริงด้วยน้องหลังพูดถูกนี่ฮะ
แน่นอน ครับผม
โอ้โหกันศาสตร์ยังเป็นตัวนอกเลยอ่ะ
เงียบกริบ
เนอะเออบ้านเราไม่เคยเห็นนะปกติบ้านเราจะติดข้างบนนะ
ครับพี่พี
อ่ะไม่เป็นไรครบทุกอย่างจริงๆสวยๆกันเลยทีเดียวมาดูพร้อมกันนะครับรอบคันสวยจริงๆคันนี้บอกเลยหลักหมื่น
จัดไป
เอฟ ซี เตรียมตัวจับจองกันได้เลยนะสวยๆกันเลยครับนี่ครับผม Toyota Caldina
แล้วก็ พี่พีมาดูนี่ก่อนครับผม
ว่าไงครับน้องเอก
มีกล้องหลังด้วยครับพี่พี คารีน่าคันนี้
ปลอดภัยหายห่วง
สบายใจหายห่วงครับพี่พี
ไร้กังวลเห็นบอกมีกล้องหน้าด้วยเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
ถูกต้องเดี๋ยวไปดูกันใช่
ดูชิ้นนี้ซะก่อนนี่ครับตัวนอกเหมือนกัน แล้วก็ใบปัดน้ำฝนหลังโอ้โหแม่จะโวยโวย
ครับ
ภายในสวยมากนะคันนี้บอกเลย ฉากนี้ก็คือฉากที่เวลาเรามองแล้วมัน ชอบเป็นการส่วนตัวเนาะเนี่ยมัน
หล่อเท่
เนี่ยมันจะดู เงาสวยสะอาดอย่างมากๆเลยนะครับเนี่ยเนี่ยครับตัดบอกล่างพวกชุดกันชนเนี่ยอยู่ครบเลย
ครับ
มาดูภายในกันดีกว่าน้องหลังจุบุเปิดประตูให้พี่หน่อย ภายในก็ถือว่าส่งเข้าประกวดนะครับคันนี้อาจจะขอเสียงนิดนึง โอ้โหสตาร์ททำไมมันนุ่มละมุนหูแบบนี้มาดูก่อนแผงประตูนะครับกำมะหยี่ลายเดิมก็เลยนะสวยสะอาดกระจกปรับข้างไฟฟ้าแล้วก็กระจกปรับไฟฟ้าด้วยดูนี่ซะก่อนเดอะมอลล์ล็อกยังใช้ได้อยู่เลย
เป็นท่านครับพี่
ครับผมวันนี้รถติดครับผมไปไม่ได้วันนี้เลือกตั้งด้วยดูนี่ซะก่อนช่องแอร์นะครับสะอาดสะอาดเลยนะครับพวงมาลัยตัวนี้เป็นตัวแท้เลยนะจากญี่ปุ่นเลยนะบ้านเราไม่มีนะลักษณะแบบเนี้ยเนี่ยฮะแล้วตัวนี้บอกเลยว่ามีปรับไฟหน้าแล้วก็ตัดหมอกด้วยนะครับผมเบาะสวยสะอาดอย่างมากๆดูซะก่อนเป็นเบาะแต่งญี่ปุ่นด้วยนะ
ครับพี่พี
ดูลายดูตะเข็บเขาสิมันจะไม่ใช่ตัวปกตินะ
อืม
แล้วก็มีบลูทูธให้ด้วยนะครับนี่แล้วก็มีไมค์ด้วยนะจ๊ะสามารถใช้ได้ มาดูด้านนี้บ้าง นี่ครับน้องเอ็กซ์
ครับพี่พี
เมื่อกี้บอกว่ามีกล้องหลังแล้วนะครับนี่ครับ
ใช่ กล้องหน้าด้วยครับผม
เรามีนี่กล้องหน้าด้วย
ถูกต้อง
อย่างแจ่มไฟส่องแผนที่
ใช้ได้ดีครับพี่
ก็ยังใช้งานได้อยู่ชงแวบแป๊บ
แวบ
นี่ครับแล้วก็หัวเกียร์ยังใช้ได้นะครับหน้าจอ front ก็ยังสวยอยู่ไพโอเนียด้วยนะจ๊ะ
ไพโอเนียถูกต้อง
ไพโอเนียด้วยนะจ๊ะ
ครับผม
คอนโซล ยังสวยอยู่เลยนะครับผมสะอาดสะอ้านเรียบร้อยแผงประตูข้าง ก็ยังสะอาดอยู่นะครับก็ช่วยไฟใช้ได้นะครับเบาะหนังก็สะอาดสะอ้านเลยนะครับทั้งสองฝั่งกันเลยทีเดียวเนาะ โอเคมาดูเบาะหลังบ้างนะครับ เบาะหลังบอกเลยว่าส่งเข้าประกวดเหมือนกันแผงประตูสะอาดทุกบานเลยเนาะ
ครับพี่พี
เป็นผ้าตัวนอกเขาเลย
ถูกต้อง
ดูด้านหลังเบาะหน้าซะก่อนน้องเอกนี่ เบาะตัวนอกจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมลายสวยๆ
สวยดี
เบาะหนังหลังนี่ยังสะอาดอยู่เลยเนาะ
ครับผม
ได้นั่งหรือเปล่ามั่งดีกว่าเนี่ย
โอ้โหพี่ลองแชร์
เนี่ยพนักแขนก็ยังเดิมอยู่เลย
ต้อง ใช่ครับพี่
นะครับลำโพงก็ยังใช้งานได้นะครับผมอ่ะนี่สตาร์ทอยู่ใช่ไหมเนี่ยน้องหลัง
สตาร์ทอยู่ครับ
โอ้โห
และที่สำคัญรถคันนี้ประหยัดน้ำมันมาก
จริงเหรอ
เป็นระบบติดแก๊ส แอล พี จี ให้ด้วย
อุ้ยลืมบอกไปคันนี้มี แอล พี จี ด้วยนะครับเปิดท้ายพี่ดูนิดนึงน้องเอ็กซ์
ใช่ครับ เป็นระบบติดแก๊ส แอล พี จี มาให้พร้อมเลยครับ
โอ้ที่ท้ายยังสวยอยู่เลยนะ นะครับอันนี้เป็นอะไรเอ่ย
ยางอะไหล่ครับ
อ๋อยังอะไรอยู่บนนี้เนาะแล้วตรงนี้ก็เป็นติด แอล พี จี นะครับท้ายเธอยังเดินอยู่เลย
ครับผม
ดูสิ เห็นไหมยังเดิมทุกอย่างเลยอ่ะเราเปิดดูนิดนึง ดูท้ายซะก่อนยังเดิมสะอาดอยู่เลยนะครับยังไม่ได้เช็ดเลยแม่เจ้าโวยโฮยต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะครับเดี๋ยวจะเช็ดทำความสะอาดให้นะแต่ว่าเดิมจริงๆเลยจุบุ ประหยัดด้วยเครื่องเงียบด้วยคุ้มจัดจัดตัวนอกด้วยโอ้โหแม่เจ้าโวย ขอดูห้องเครื่องหน่อย โอ้ฝากระโปรงยังดังแป้งอยู่เลยอ่ะ คานหน้านะครับยังสวยอยู่เลยน้องเอ็กซ์จ๋าดูซะก่อน
ครับพี่พี
นี่ตัวเลขก็ยังอยู่ครบ
อืม
สติกเกอร์ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับเนี่ยครับทุกอย่างยังเดิมสะอาดอยู่เลยเนี่ย นะตัวเลขยังอยู่ครบเลย โหสวยจริง
มา
เครื่องเงียบกริบ
ครับผม
แอล พี จี หัวฉีดติดมาอย่างดีเลยนะ มาแล้วจ้ามาแล้วจ๋า Toyota Caldina Auto ตัวนอกของเราโอ้โหดูดิ นึกว่าไฮบริด
เงียบมากนะ
นึกว่าไฮบริด
เงียบเงียบจริงพี่
เงียบจ๋าๆคันนี้เท่าไหร่ดีจุบุ
ครับผม คันนี้จัดไปแค่แปดหมื่นเก้าพันบาทพอครับพี่
โอ้ย
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งจิ้งจง
ตึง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 รู้ได้ไงว่าว่าพี่พูดแบบนี้คันนี้บอกเลยไม่แพงนะครับเป็น
ครับพี่
Toyota Corona ปีเก้าเก้าสี่
ครับ
Auto ตัวนอกคารีน่านะครับ
ตัวนอกนำเข้าเนาะ
สวยๆ ออปชั่นเยอะด้วยนะครับ
ครับพี่
ดูซะก่อนเอ็กเดี๋ยวแอปส่องก่อนดูนี่
เงียบมากนะพี่ผมว่าแบบ
คันนี้เนี่ยไม่ได้นั่งให้ เอฟ ซี ชมแต่ว่าการันตีได้ว่า รถสภาพดีนะครับแล้วก็ประหยัดด้วยราคานี้โอ้โหแปดหมื่นเก้า
ครับผม จัดมาจัดมา
ต้องรีบด่วนๆเลยนะครับผมเอฟซี
ต้องครับผม
เอามีอะไรฝาก เอฟ ซี ไหม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน้าเพจ Facebook ครับผมชื่อ ที พี Auto Car ทู Channel ผมชื่อเดียวกันเลย
โอเค
ครับพี่
อี พี หน้าเจอกันขอบคุณมากๆสวัสดีครับ
โอเคครับผม